สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ทุกทุกๆท่านนะครับ ผม วันนี้มาป้อนออเดอร์ของคุณ maroon นะครับ ผม สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ทุกทุกๆท่านนะครับ ผมเห็นนะครับ ท่านป้อนห้าร้อยคะแนนนะครับ ผม สวัสดีผู้ คุณพ่อคุณแม่ทุก ๆ ท่านนะครับแพรจ้าสวัสดีคุณ maroon หน่อยลูกเร็ว thank you เร็ว thank you ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญของเรานะครับ จ้า ไหนทักดิ hi hi คุณ maroon hi how are you จ้านะครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี คุณแม่นางฟ้า ใจบุญของเรานะครับ ผม ท่านฝากป้อนน้องช้างนะครับห้าร้อยคะแนนนะครับ ผมเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับ ผม สิบสองตะกร้านะครับ ผมนี่นะครับ ผลไม้นะครับ ผมกล้วยกับอ้อยนะครับ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญของเรานะครับ ผม สวัสดี คุณ maroon มากๆนะครับ ขอบพระคุณ คุณ maroon มากๆเลยนะครับ ผมขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ให้กำลังใจควานวันมาตลอดนะครับ ผม นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี thank you very much นะครับ คุณ maroon นะครับ ผมขอบพระคุณมากๆนะครับที่แวะเวียนให้กำลังใจควานวันมาตลอดนะครับ มี ขอให้ครอบครัวของท่านจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจัดผลไม้ให้เลยนะครับ ผมขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ผมดูครับสาวแพรของเรานะครับ ผม สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองแถมให้ท่านสองตะกร้านะครับผม ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจบุญของเรานะครับผม <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ดังนั้นผมก็ขอ อาหารให้น้องช้างนะครับ เอา thank you คุณ maroon ก่อนเร็ว thank you very much ขอให้คุณ maroon จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง Thank you very much นะครับ คุณ maroon นะครับ ผมขอบพระคุณนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับงั้นผมขอลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ